แน่นอนนะคะว่าการโจมตีนั้นทำให้มีเสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศดังไปทั่วท้องฟ้าเหนือเมืองท่าไฮฟาของอิสราเอลรวมถึงมีเสียงระเบิดใกล้กับกรุงเทลอาวีฟและในพื้นที่เมืองเบียเชบาทางตอนใต้ของอิสราเอลกองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตสี่รายในพื้นที่เบียเชบาอาคารที่อยู่อาศัยและบ้านเรือนเสียหายจำนวนมาก ขณะที่อิสราเอลแคชรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลได้สั่งการให้กองทัพของอิสราเอลโจมตีเป้าหมายระลอกใหม่ในกรุงเตหะรานของอิหร่านเพื่อตอบโต้อย่างรุนแรงจากการที่อิหร่านยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลนับเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ชัดเจน พลจัตวาเอฟฟี่เดฟรินซึ่งเป็นโฆษกกองทัพอิสราเอลได้แถลงว่ากองทัพอิสราเอลยังคงอยู่ในภาวะเฝ้าระวังต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือการละเมิดข้อตกลงไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามและยังบอกด้วยว่าปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยในเบียเชบาทางตอนใต้ยังคงดำเนินต่อไปเพราะอิหร่านได้ยิงขีปนาวุธโจมตีเข้ามาบริเวณที่พักอาศัยของประชาชน ขณะที่ฝ่ายของอิหร่านก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีการยิงขีปนาวุธใดๆโจมตีอิสราเอลก่อนพร้อมยังบอกด้วยว่าการโจมตีของอิสราเอลกินเวลาเกินเลยจากเวลาที่ควรจะเริ่มต้นข้อตกลงหยุดยิงและแน่นอนว่าพยายามจะกล่าวหาว่าอิสราเอลก็เป็นฝ่ายที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อน ขณะที่สำนักข่าว เอส เอ็น เอ็น ซึ่งเป็นสำนักข่าวกึ่งทางการของอิหร่านได้รายงานว่า อิหร่านเนี่ยยิงขีปนาวุธชุดสุดท้ายก่อนที่ข้อตกลงหยุดยิงจะมีผลบังคับใช้และการยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลหลังจากที่การหยุดยิงมีผลบังคับใช้แล้วเป็นข่าวเท็จค่ะ